โอ้ย โอ้ย อืมอืมโอ้จิบไปเออโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย เพื่อนแป๊บนึงนะเอ้ย อี เอ้ยฮะ ฮะอะไรเนี่ยอ่า เอ้ย ไอ้เป็นเยสนี่จะไม่ตายตายจริงนี่หน่อยนะแกนะเพื่อนฉันโอ้ย เพื่อน เฮ้ย โอ้ย ไอ้ อ่าอ่าโอ้โอ้ชิบหายแล้วเว้ย เฮ้ย ไอ้นี่นะ โอ้ยเฮ้ย อ้า นี่เพื่อนจับมือกับเรา อ้า ฮะ ไอ้บ้าเอ้ยแกนี่มันไอ้เลวเลวกว่าตัวจริงอีกโอ้ โอ้ยไม่ ฉันมีโล่ อืมนี่เอ้ย ไป ไปฮะ โอ้ย มันจะตายซะ โอ้ยใครตายมึงไม่ตายอืมอ้า เฮ้ยฉันอยู่นานไหมล่ะฮะ อืมอืมอืม เฮ้ยนี่หน่อยนะแก ไอ้ แกตายซะโง่เออโอ้ยฮะ อืม อืม เฮ้ย โอ้ยโอ้ย แกนี่มันโอ้ย ฮะ ไปซะ โอ้ยโอ้โห อืม โอ้ย หน่อยนะแก เราเฮ้ย เฮ้ย มาเลย มาเลยน้องชายอุ้ยโอ้ย เอ้ยเหี้ย โอ้ นี่หน่อยโอ้ย อุ้ย นี่แน่นี่โอ้ยหน่อยนะแก สวยกว่าตัวจริงเยอะใช่ไหมโอ้ยนาย เฮ้ย ไปก่อนเถอะ ฉันยังฉันยังอยู่รอดเลยฉันอยู่นานกว่านายอีก โถ่เอ้ย ฮะ อะไรอ่ะ อีอีอีองยังไม่รู้ซะแล้วว่ากูยังอยู่ หนีเร็วเพื่อน หน่อยนะแก เอ้ยจะไปใส่โง่ไอ้เหี้ย ไปไหนซุ่มต่อโอ้ย โอ้ย เอ้ย โอเค ฮะ วันนี้ โอ้ยโอ้ย เฮ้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  หน่อยนะแก เอาปืนไปยิง เฮ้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 แสบดีนักโอ้ย อุ้ย จะตายซะอาวุธนี่พังไม่ใส่เว้ยโอ้ ตาย เอ้ย เฮ้ย ปืนโคตรแรงเลยโอ้โลกหาย ตายซะ โอ้ย ใครทำอะไรน่ะเฮ้ย จ้า โอ้ย อี อายตายแล้วยอมตายดีกว่ายอมตายกว่าไม่ตายเร็วๆเฮ้ยน่าเบื่อจริง ไม่พอแล้วอีเนี่ย เออ ดีกว่าไม่มีอะไรเลย